ทุกคนน่าจะสงสัยว่าทำไมผมถึงเรียกประชุมวันนี้ และขอบคุณมากที่มา คือวันนี้เราต้องการที่จะ ช่วยกันคิดไอเดียใหม่ๆสำหรับช่อง YouTube ของ My Mate Nate สำหรับ Facebook Page ของ My Mate Nate หรือสำหรับ Twitch ของ My Mate Nate นะครับ คือ ตอนนี้ ยอดวิวมันตกนิดนึง และเราต้องคิดไอเดียใหม่ที่เจ๋งที่เท่ ที่จะทำให้คนมาดู เนื้อหาที่เราทำ ช่วยกันคิดหน่อย
คิดว่าคนชอบอะไรในช่อง My Mate Nate อะ
นั่นแหละ
คลิปแกล้งคนคลิปแกล้งคนใช่คลิปแกล้งคน
ใช่
Slow motion
yes
คลิปท่องเที่ยวคนชอบมากเลย
yes
แล้วก็คนคนชอบพวกถ่ายมุมสวยๆด้วยแบบถ่ายด้วยโดรนอะไรพวกเนี้ยชอบคนชอบเหมือนกันนะ
ตั้ง ปิดเพลงทำอะไร เราพยายามประชุมอยู่ คืนนี้ก็งานไม่ใช่ของเล่น มา ใส่ใจหน่อยได้ไหม
ผมว่า slow motion มันก็เท่ดีนะผมคิดว่ามันคงไม่มีดราม่าอะไรมากอันเอาเป็นอ่า ยิงปืนใต้น้ำ
เออชอบชอบ
ผมชอบมากอ่าอ่านัดเตรียมอุปกรณ์ตั้งเตรียมกล้องท่านเตรียมอาอาหารที่เราสามารถกินได้
เอ่อเน็ต
อะไรครับรุท
มีคนทำไปแล้ว
What มีคนทำไปแล้วเหรอ ใครที่ไหน เมื่อไหร่
เนี่ย
ชิบหายเออมบรอไม่เป็นไร คิดใหม่ ช่วยกันคิดใหม่หน่อยได้ไหม คือ ก็แค่แค่คลิปเดียวก็สู้ๆเดี๋ยวช่วยกันคิดใหม่
เอาแบบนี้ปะล่ะแกล้งคนแบบไปไปตดในลิฟต์อะไรอย่างเงี้ย
ตัวในลิฟต์บอกเฮ้ยธรรมดาไปเอานี่ดีกว่าแกล้งแฟนแกล้งแฟนแบบแกล้งตายอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องแรงกว่านั้น แกล้งผู้ติดตามไปเลยว่าจะเลิกทำ YouTube
นั่นแหละนะผมชอบมากเลย ชอบมากเลย
ไอเดียผมใช่ปะ
ไม่ใช่
เอาของผมใช่ป่ะ
ไม่ใช
ขอ่งผมใช่ป่ะแบบตดในลิฟต์อะไรอย่างงี้ใช่
ไม่ใช่ ดูสิ คุณทำอะไรอยู่
ทำทำอะไรประชุมอยู่เหรอ
นั่นแหละ ดินสอ
นี่เหรอ
กินดินสอ นั่นแหละ เอาไหมเอาเลย โอเค นัดไปซื้อดินสอ ตั้งเตรียมกล้อง ท่านอ่าเตรียมอาหารให้เรากินเว้ยเว้ยเราจะกินดินสออ่ะ เสื้อผ้า มา let's do it.
เอ่อ มีคนทำไปแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยว เอาใหม่ เราต้องทำอะไรที่คุณยังไม่ได้ทำ เพราะว่าเราจะได้ยอดวิวเยอะๆ แล้วทุกคนรู้ ถ้าเรามียอดวิวเยอะๆ เราน่าจะมีไลค์เยอะๆด้วย
เอายาวปะ เอาแบบยาวที่สุดในโลกอ่ะ
เออ ยาว
ใหญ่ที่สุดในโลกใหญ่ที่สุดในโลก
เฮ้ย ทำอะไร คิดอะไร
ไม่ใช่จักรยานที่ยาวที่สุดไงเออ ยาวที่สุดในโลกอ่ะ
โหเฮ้ยเฮ้ยไอเดียดีชอบชอบ
อ่า จักรยานยาวที่สุด ได้ ได้ โอเค ถ้าอย่างนั้น นัดเตรียมล้อ ตั้งเตรียมแล็กและแบบสิ่งที่จำเป็นท่านอ่ะ อ่ะ เตรียมข้าวกิน ได้ เราทำได้
ก็มีคนทำไปแล้วอีกครับ ครับ ก็ถ้าถ้าเราทำอีกเขาก็จะเรียกว่าเราเป็นพวกนักกอล์ฟนะ จริงไหม
อันนี้สำคัญมากนะครับทุกคนเพราะว่าผมไม่อยากจะโดนเรียกว่านักกอล์ฟ ผมโคตรเกลียดกอล์ฟผมเองชอบเบสบอลมากกว่ามันโคตรแย่ถ้าเขาเรียกว่านักกอล์ฟ
อันนี้ดีกว่าซ้อนมอไซค์ให้ได้มากที่สุดดูดีว่าจะซ้อนได้มากกี่คน
เออ เอาเลย
เอาไอเดียผมใช่ป่ะ
เฮ้ยสุดยอดเลยสุดยอดเลย
ใช่เห็นด้วยเห็นด้วยกับผมใช่ไหมเห็นด้วยกับผมใช่ไหม
อ่ะ
โอ้ยชนะแล้วเว้ยโอ้โห ทันทันพูดอะไรปะ
อ่าโทษ เมื่อเมื่อกี้เราเราเล่นเกมอยู่เราพูดพูดว่าอะไรครับท่าน
เรามันตะปู
ทำไปแล้ว
โยนผลไม้ใส่โดรน
นี่ก็ทำไปแล้ว
ฆ่าตัวตาย
อันนั้นเขาก็ทำไปแล้วผมดูอยู่
ถีบแฟนตกน้ำ
ทำไปแล้ว
ขับรถสองล้อ
ผมเคยดูทำแล้ว
หยุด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 ผมรู้แล้ว เอาจอดำ ที่ เราไม่มีอะไรในคลิปเลยแค่จอดำอย่างเดียว
เอ่อ
รุด เคยมีคนทำไปแล้วหรือยัง
ลองดูลองดูอาจจะยังไม่มีครับ
เห็นไหมเห็นไหม ป่ะพร้อมไหมหนึ่ง สอง สาม
เอ่อ เอ่อเน็ต นี่ก็ทำแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเลิกทำ YouTube Twitch กับ Facebook ซะ คือ เลิกไปน่าจะดีกว่านะคือ ไม่ว่าเราคิดอะไรก็เคยทำไปคนเล่นทำเรื่องเลิกไปซะ เลิกไปน่าจะดีกว่านะคือ ไม่ว่าเราคิดอะไรก็เคยทำไปคนเล่นทำเรื่องเลิกไปซะ
ไม่ได้ มีคนเลิกไปแล้ว เอ่อ
อะไรครับรุธ
น้ำลายคุณไหล
อ๋อ อ๋อ ขอบคุณครับรุธ
ที่โมโหแบบนั้นก็มีคนทำไปแล้วครับ เอ่อเน็ต นี่ก็ทำแล้ว